สวัสดีค่ะ ทุกคนก็คงเห็นปกคลิปแล้วใช่ไหมคะ ว่าคลิปนี้คือ fifteen day development เออ fifteen day makeup development เออถูกแล้ว การเปลี่ยนแปลงการแต่งหน้าของหนูภายใน สิบห้า วัน มันจะเปลี่ยนแปลงไปไหมอะตื่นเต้นตื่นเต้น ทุกคนอยากรู้หรืออยากเห็นอยากดูไหมคะ ถ้าอยากเห็นอยากรู้อยากดูก็ต้องไป ไปเลย ไปดู แต่ว่าติชมกันได้นะคะ หนูพร้อมยอมรับ แต่หนูสัญญาว่าหนูจะพัฒนามันให้ไปยิ่งขึ้นอีก แล้วก็กลายเป็น beauty blogger ในอนาคตได้ได้เลยค่ะ ไปดูเลยนะคะ ไปดู แล้วก็อย่าลืมติดตามหนูด้วย แต่ว่ายังไม่มีช่องทางเลยค่ะ ยังไม่ได้ตั้งเลยค่ะ ตื่นเต้น Smart Goal ฝึกแต่งหน้า สิบห้า วัน เริ่มต้นตั้งแต่ขั้นพื้นฐาน สามารถแต่งหน้าได้จริงในทุกโอกาสค่ะ และ Smart Goal นี้เนี่ย สามารถวัดผลได้จริงและทำได้จริงแน่นอน โดย Day หนึ่งเนี่ย เราเริ่มต้นตั้งแต่ศึกษาเกี่ยวกับพื้นผิวหน้าของเราเลยว่าเราเป็นคนผิวหน้าเป็นอย่างไร โดยการทำ Spot Scan ของ La Roche-Posay ซึ่งอาจจะไม่ได้ละเอียดขนาดนั้น แต่ว่าก็เป็นขั้นพื้นฐานที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกถึงสภาพผิวของตัวเราเองได้ดี ขึ้นมานิดนึงค่ะช่วง day ที่สองก็เริ่มรู้ตัวแล้วค่ะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนแต่งหน้าและตกร่องในระหว่างวันว่ะก็เลยเริ่มที่อยากจะศึกษาเกี่ยวกับการแต่งหน้าอันนี้คือต้องเริ่มตั้งแต่พื้นผิวของหน้าเราเลย การลงผิว การลงสกินแคร์ยะหนูก็เลยเลือกที่จะดูในช่องของ Lemonade ว่าการลงผิวหน้ายังไงเนี่ยทำให้หน้าไม่ตกร่องพอถึง day ที่สามรู้สึกรักคุณโมเมมากๆ คือหนูสามารถแต่งหน้าแบบอืมลงผิวหน้าได้สวยดีใจไม่ทันไรก็นึกขึ้นได้ว่าทำไมแก้มเราอ่อนตลอดเลยทั้งๆที่เราเติมไปเต็มเต็ม ก็เลยทำให้เราไปเรียนรู้ปึ้งช่องพี่กัดค่ะ พี่กัดบอกว่าการลง blush liquid เนี่ยถ้าเราลงไม่ติดให้ลงคู่กับรองพื้น ซึ่งลองแล้วมันโซะโซะเลยทุกคนคือแบบจึ้งมาก ลงรอบเดียวไม่มีเติมระหว่างวัน เยี่ยม ส่วน day ที่ห้าถึง day ที่เก้าเนี่ยหนูขอรวบรัดนิดนึงนะคะ เพราะหนูกลัวทุกคนจะเบื่อคือ day ที่ห้าเนี่ยคือหนูแต่งตามแบบว่าอยากมี dolly eye แบบเกาหลีเกาใจก็เลยไปหาช่องดู แล้วก็ day ที่หกเนี่ยคือหนูอยากแต่ง national look ก็เลยไปดูช่องของพี่โยชิค่ะแต่ว่านานมากแต่งไม่ไหวคือลองแต่งแล้วหลายชั่วโมงมากอือก็เลยวัน day ที่เจ็ดก็คือไปแต่งของพี่ฉัดคอสเมติกอืมสี่สิบนาทีเองแต่งได้แล้ว คือ day ที่แปดก็ยังอยากแต่งอีกก็เลยไปดูอีกคืออยากได้ลุคนี้มากๆ แต่ว่า day ที่แปดคือไปดูคือแบบแต่ง สามสิบ นาทีเองเหมือนอาจจะชินมือแล้วก็ได้อะไรอย่างงี้ก็คือ day ที่เก้าก็แบบเอ้ยแต่ง national look แล้วแต่ว่าทำไมขนตาไม่จึ้งเลยก็ไปหาดูช่องที่เขาดัดขนตาให้จึ้งๆก็เลยแบบหูได้มาก็คือโซะคือดัดปุ๊บจึ้งเลยก็คือใช้ไฟแช็กลนที่ดัดขนตาก่อนค่ะแล้วมันจะร้อนแล้วมันก็จะงอนมากจึ้งสุดๆอืม ซึ่งวันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบสาม เนี่ยคือขออนุญาตรวบรัดนะคะ วันที่ สิบ เนี่ยคืออยากเป็นสาวตาโตก็เลยหาช่อง TikTok ที่เขาสอนกรีดตากรีดอายไลเนอร์แล้วก็ติดขนตาก็คือช่องพิกัดก็คือขอบคุณมากๆ ติดมาก็คือโซะมากเลย ส่วนวันที่ สิบเอ็ดเนี่ยก็คือเป็นวันที่อยากท้าทายตัวเองก็เลยแบบอยากจะเขียนคิ้วก็แบบหืมจึ้งมากขอบคุณพี่ปิ่นแก้วนะคะ คือแบบเขียนคิ้วทะลุหน้ามามาเลย แล้วก็วันที่ สิบสองนะคะเป็นวันที่แบบว่าอื้อหืออยากเป็นสาวไว้ใสกอดตุ๊กตาที่แฟนซื้อให้ไปมอก็เลยแต่งหน้าตามยายออมก็เลยโซะมากๆค่ะ ก็ดูตามรูปเลยว่าโซะสุดๆอืมส่วนวันที่ สิบสามนะคะเป็นวันที่อยาก challenge ตัวเองก็เลยแต่งหน้าตามแบบเทรนด์ TikTok ที่สุ่มได้ไหนก็คือเอาอันนั้น แต่ว่าใช้การลงผิวหน้าตามวันที่สองที่เราเคยได้เรียนรู้ไปก็เลยแบบ อืมเลิศนะเนี่ย อ่ะอ่ะอ่ะและสุดท้ายก็เดินทางถึงวันที่ สิบสี่ วันที่ สิบห้า นะคะ ก็คือดีใจมากคือวันที่ สิบสี่อ่ะเป็นวันที่หนูนั่งเรียนรู้ทุกอย่างก่อนวันที่ สิบสี่ ใหม่ แล้วก็วันที่ สิบสี่ ก็คือมานั่งเรียนรู้เพิ่มเติมเพราะว่าเป็นวันที่ออกกองค่ะ คือออกกองของสาขาคือทำหนังแข่งในสาขาคือหนูได้ไปแสดงแล้วหนูคือแต่งหน้าไปออกกองเองคือแต่งตั้งแต่ประมาณเจ็ดโมงเช้ายันสามทุ่มคือหน้าไม่ drop เลยรู้สึกว่าหน้าคืออยู่เหมือนเดิมเป๊ะเหมือนเดิมคือแบบว่าเป็นการพัฒนาศักยภาพส่วนตัวทางด้านนี้คือหนูรู้สึกว่ามันสามารถนำมาใช้ได้จริงๆแล้วคือใช้ในชีวิตจริงได้เลยคือแบบโอ้ my god จากคนลงผิวหน้าแค่แป๊บๆคือหย่อมหย่อมแย่แต่นี้คือแบบไม่เป็นอะไรเลยคือหน้าคือยังเป๊ะเหมือนตอนเช้าอยู่เลยหนูรู้สึกว่ามันดีมากๆเลยค่ะอื ส่วนอันนี้ก็วันที่ สิบห้า แล้วรู้สึกว่าเป็นวันที่ดีมากๆ วันที่ สิบห้า คือทำให้เรารู้ว่าต่อให้จะหมดวันนี้ไปแล้วเราก็ยังจะไม่หยุดพัฒนาการแต่งหน้าของตัวเองเลยค่ะ เพราะรู้สึกว่าการแต่งหน้ามันไม่อยู่เฉย มันไม่หยุดนิ่ง คือมันสามารถไปได้เรื่อยได้ตลอด แล้วคืออยากจะเรียนรู้มันไปเรื่อยๆ คืออยู่กับมันมา สิบห้า วันแล้ว คือได้รู้เทคนิคใหม่ๆเยอะมากจากเป็นคนที่แต่งหน้าได้กลายมาเป็นคนแต่งหน้าเป็นในบางอย่าง คือแบบอยากพัฒนาให้มันดียิ่งขึ้นไปค่ะ คือรู้สึกว่าเป็นการทำอะไรข้อนี้ที่โดนใจมากๆ แล้วก็ทัดใจมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าคิดถูกแล้วค่ะที่เลือกที่จะทำพัฒนาศักยภาพทางด้านนี้ ในการพัฒนาศักยภาพเนี่ยหนูรู้สึกว่าจุดแข็งทั้งหมด สิบ ข้อของหนูคือ ข้อที่หนึ่งเนี่ยที่รู้สึกว่าเห็นได้ชัดเลยคือผู้มีความสามารถในการปรับตัว เพราะรู้สึกว่าตัวหนูเองเนี่ยมีความสามารถในการปรับตัวเข้ากับโทนผิวที่ตัวเองอยากจะเรียนรู้ใหม่ๆในแต่ละวัน แล้วก็อันที่สองก็คือนักสรรหาความเป็นเลิศเลยค่ะ เพราะรู้สึกว่าหนูสามารถสรรหาในสิ่งที่หนูต้องการที่อยากจะรู้หรืออยากจะค้นหาคือหนูสามารถหาได้เลยรู้สึกว่าข้อนี้มันค่อนข้างที่จะว้าว แล้วก็อีกอันนึงคือพอมานั่งดูรู้สึกว่าอืมตัวเองเนี่ยผู้มีความเข้าอกเข้าใจทั้งในตัวเองและคนอื่น เพราะเราได้มีความได้เรียนรู้ตัวเองมากๆ คือเราก็อยากเห็นอกเห็นใจคนอื่น คือแบบเราอยากพัฒนาตรงด้านนี้ของตัวเองให้ดียิ่งขึ้น เพื่อที่จะไปช่วยเหลือคนอื่นได้อะไรอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็นักสื่อสารเนี่ยกับนักผู้สร้างความสัมพันธ์ที่ดี หนูรู้สึกว่าข้อนี้คือสำคัญมากเลยนะคะ พอหนูมีความมั่นใจในตัวเอง หนูก็กล้าที่จะสื่อสารกับคนอื่น แล้วก็กล้าที่จะสบตาสร้างความสัมพันธ์กับผู้อื่นจริงๆค่ะแล้วก็มีผู้สร้างความกลมเกลียว นักบัญชาการ แล้วก็ผู้เห็นความเชื่อมโยงค่ะ หนูรู้สึกว่าในสามข้อนี้ก็อาจจะช่วยเหมือนกัน เพราะว่าที่เห็นความเชื่อมโยงรู้สึกว่าเรื่องโทนสีเลยค่ะ หนูรู้สึกว่าจินตนาการไปได้เรื่อยมากเลยว่าโทนสีนี้จะเข้ากับโทนสีนี้ เหมือนมีความแกะแผนเชื่อมโยงในหัวยังไงก็ไม่รู้ แล้วก็ผู้สร้างความกลมเกลียว คือพอเรามีความมั่นใจเราก็จะสามารถออกความคิดเห็น หรือกล้าพูดกล้าทำในสิ่งที่เราไม่เคยกล้ามาตลอดได้ เพราะรู้สึกว่าพอมีความมั่นใจทุกอย่างมันก็มั่นใจยิ่งขึ้นเลยค่ะ ก็เลยสามารถสร้างความกลมเกลียวในหมู่คณะหรืออะไรหลายๆอย่างได้ แล้วก็ผู้ไม่ทอดทิ้ง รู้สึกว่าพอเรามีความมั่นใจเรามีความกล้าพูดกล้าทำกล้าอะไร คือเราอยากพาทีมไม่ว่าจะงานอะไรเราก็กล้าที่จะทำกล้าที่จะออกตัวช่วยเพื่อนได้ทุกอย่าง แต่ว่าไม่รู้มันจะเกี่ยวไหมแต่หนูรู้สึกว่าพอเรามีความมั่นใจในตนเอง ไม่ว่าเราจะทำอะไรเราก็จะทำได้สำเร็จทุกๆอย่าง เพราะเมื่อไรที่เรามั่นใจในตัวเองอะหนูรู้สึกว่าตัวเรามั่นใจในตัวเองแล้ว แสดงว่าตัวเราก็พร้อมที่จะสู้กับหลายๆอย่างที่จะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเกิดอุปสรรคอะไร แค่เรามั่นใจในตัวเราเอง แล้วก็เรามั่นใจในคนรอบข้างของเรา หนูก็รู้สึกว่ามันแฮปปี้ทุกๆอย่างเลยค่ะ แต่ส่วนข้อที่ว่าจุดจุดไอ้นี่จุดแข็งของหนูที่ต้องพัฒนาเนี่ย หนูรู้สึกว่าต้องเป็นเออนักสะสมค่ะ เพราะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยยังสามารถสะสมประสบการณ์อะไรหลายๆอย่างได้มากยิ่งขึ้น แล้วก็สามารถสะสมสิ่งที่อยากจะเรียนรู้ได้มากกว่านี้ยิ่งขึ้นขึ้นไปอีก คืออยากจะพัฒนาทางด้านนักสะสมอันนี้ขึ้นไป เพราะรู้สึกว่าจุดแข็งข้อนี้เป็นประโยชน์กับหนูมากๆเลยค่ะ สิ่งที่ได้จากการพัฒนาศักยภาพทางด้านนี้ก็คือ ฝึกฝนตัวเองวันละเล็กน้อย แต่ตั้งใจพัฒนามันบ่อยๆ ทำมันทุกวัน มันสามารถเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้ และเป็นความสำเร็จที่เห็นชัดเจนได้ ซึ่งความสำเร็จในการพัฒนาศักยภาพทางด้านนี้เนี่ย สามารถทำให้เรามั่นใจในตัวเองและเชื่อมั่นตัวเองได้ยิ่งขึ้นด้วยค่ะ สิ่งที่ตัวหนูเองเนี่ยอยากจะพัฒนาต่อไปในการฝึกฝนในครั้งนี้ก็คือการค้นหาเทคนิคการแต่งหน้าใหม่ๆ ที่ทันสมัยแล้วก็ทันโลก แล้วก็ทันเทคโนโลยีใหม่ๆของการแต่งหน้าเลยค่ะ เพราะหนูรู้สึกว่าการแต่งหน้ามันโตขึ้นเรื่อยๆ หนูเองก็อยากจะโตขึ้นไปพร้อมกับการแต่งหน้า เพราะหนูอยากจะเป็น beauty blogger ที่ดีในอนาคตข้างหน้า แล้วก็อยากเป็น มืออาชีพในการแต่งหน้าที่ดีจริงๆค่ะ แล้วก็อยากจะเป็นคนที่แบบว่าแต่งหน้าให้คนทุกคนที่น่ารักบนโลกนี้ได้ แล้วก็แต่งหน้าให้ตัวเองได้ด้วย